อ่ะคุยให้ฟังหน่อยดิ ได้ข่าว <laughs> เมื่อกี้คุยกันเล่นๆนะ พี่วงเคยขายอะไรนะ
<laughs> ขายไอติมครับ
ขายไอติมเนสเล่
ครับเนสเล่อยู่ที่ปราสาทนี่แหละ
โอ้ ในตลาดสดเลยนะ
ไม่ครับก็วิ่งทั่วนะครับ
ขี่มอไซค์หรือขี่อะไร
ขี่สามล้อครับมอไซค์สามล้อพ่วงข้าง
เป็นของเขา
ครับเป็นของเนสเล่ครับ
อ๋อที่ว่าเต้เน่เน่เน่นั่นนะ
ครับ
เฮีย อาชีพพี่วงไม่ธรรมดานะ ขายกินเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
กินครับกินเปอร์เซ็นต์
แล้วที่พงที่พักเราเช่าแถวนี้เอา
ฮะ
ที่พักก็พักไง
ก็ไปเช่าบ้าน
อืม
เช่าบ้านเขา ก็เช่าหลายที่อยู่ เพราะว่า ยังไงหาความสะดวกเนาะ
อืม
ไปมาไปมาก็ได้ละหลายเดือนแต่ก็ยกเลิกไป
เขายุบ เจ๊งพวกพี่
ศูนย์ยุบ <laughs> เพราะว่ามัน
<laughs> มัน
ไม่เกี่ยวกับการตลาดหรืออะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมก็ เป็นแค่คนขายเนาะ
คนขายแล้วเขาให้กินเปอร์เซ็นต์ยังไง
ก็ เฉลี่ยน่าจะเฉลี่ยนะครับร้อยประมาณ120ถึงประมาณ เพราะว่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เสมอกันไง
วันหนึ่งวันหนึ่งเราโดยเฉลี่ยเราได้เงินเท่าไหร่
ก็แล้วแต่เป็นบางวันครับ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะเป็นวันละ600-700หรือประมาณ1,000ต่อวัน
โอ้
แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เท่าไหร่เนาะหักค่าน้ำมันค่าอะไรไปแล้ว
อ๋อ คือเราขาย1,000 กว่าบาทเนี่ยเราก็ได้20%
ครับประมาณ20%ถ้า1,200ก็ประมาณ200เนาะ
เออแค่นั้นเอง
ครับก็ค่าน้ำมันสัก100เหลือค่ากิน
เอา
<laughs>
มันไม่ค่อย work ใช่ไหม
มันก็ติดขัดเนาะเราก็ทำอะไร ไม่ได้มาก
อืม
เพราะว่าระบบไอติมมันก็เหมือนกับยังไงมัน อาจจะขัดแย้งกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
กี่ปีแล้วที่ขายไอติม
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
น่าจะ เกือบ10 ปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่เป็นหนุ่ม
ก่อน ก่อนหน้านี้นานอยู่
เป็นหนุ่มเนาะ
ไม่หนุ่มหรอกแต่ก็
ไม่หนุ่มแล้ว
นานนานอยู่
แต่ก่อนมีเคราแพะอย่างงี้ไหม
ยังไม่มี
<laughs> ต้องแต่งตัวสะอาดสะอาดเนาะ
ครับแต่ขายไอติมมันก็จะสะอาดเพราะว่ามันไม่ได้
แต่งตัวชุด
หยิบของเปื้อนเนาะ
หยิบของเปื้อนเนาะขายไอติมขายน่ากิน
ครับ มันไม่เหมือนกับหา
ขายให้สาว
ครับมันก็ ยังไงล่ะมันก็สะอาดเพราะว่าไม่ได้จับของเปื้อนอะไรเท่าไหร่
ๆอืม
แต่ว่าอย่างนี้มันก็จะเปื้อนครับวันหนึ่ง2 วันก็เปื้อน
เปื้อนแล้วมันเหลือหรอก
บางทีไม่มีที่อาบน้ำก็ยากหน่อยร้อนต้องทนร้อนหน่อยนึง
อืม ไม่ใช่แกไม่อยากอาบแกไม่มีที่อาบเนาะพี่วงเนาะ
ครับ ครับบางทีมันก็ไม่สะดวกนะ
ไม่สะดวกที่จะอาบเนาะ
ครับ
ก็เลยต้องอยู่แบบนี้พี่เนาะ
ครับก็ต้องสู้ครับ
ต้องสู้ต้องสู้
บางทีมีบ่อก็ไม่กล้าอาบ
อืม
เนาะ <laughs> เพราะมันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
อืมมีบอกกันไปกันกลัวเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าไม่กลัวเนาะ
แต่ว่ามัน
พี่วงแกก็ผ่านงานมาเยอะแยะมากมายพี่เนาะ
ก็ผ่านเยอะอยู่ครับ
โชคโชนเลยครับเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ลงทุนไปแล้วมันไม่ไปไม่ได้
อืม ต้นขายไอติมนี่ต้องลงทุนไหม
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็เขาก็ลงให้ก่อนแต่เราต้องจ่ายทั้งหมดเหมือนเดิม
สมมติว่าเขาให้มา
สมมติว่าเขาให้มา2,000เราก็ต้อง แต่ค่อยๆจ่ายค่อยค่อยๆคืนให้ไง ขายได้ก็คืนให้แล้วก็
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ก็ ยังเป็นของเราอยู่
อ๋อ
แต่ว่าการลงทุนนั้นก็จ่ายเขาทั้งทุนทั้งอะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับแต่ว่า พอขายไปแล้วก็ เราก็ค่อยผ่อนคล้ายๆผ่อนเนาะ
อืมอืม
สมมติมา2,000บางวันเราขายได้1,000เราก็ให้สัก700-800อะไรอย่างนี้
เอาไว้กินไว้ใช้เนาะ
กับก็ที่เหลือก็เอาไว้กินไว้เติมน้ำมัน
เป็นซาเล้งเขา
ครับเป็นรถเขา
แต่เราต้องเติมน้ำมันเอง
เติมน้ำมันเอง
ถ้าน้ำมันแพงงี้ได้กินไหมนี่
คง
ไม่เหลือเนาะ
ถ้าวิ่งอย่างผมไม่เหลือหรอกเพราะว่าผมวิ่งทั้งวัน
ไปทั่ว ไม่หยุดเลย
<laughs> ไม่ค่อยได้หยุดครับเพราะว่าไม่ค่อยมีที่จอด
อืม
ก็วิ่งทั้งวันนะครับ
อืม อ๋อวิ่งเร่ไปเรื่อยๆนี่ฮะชีวิตหนุ่มขายไอติม
ครับเรื่อยๆ
ผู้ชายขายไอติมพี่วง
<laughs>
อย่าว่าเล่นเด้อแกน่ะขายระดับไอติมให้สาวๆพี่เนาะ ขายสาวๆขายให้นักเรียน รู้จักหมดทุกซอกทุกซอยแล้วเนาะภาษาเนาะ
ก็ไม่ถึงกับหมดครับแต่ว่าก็รู้พอสมควรอยู่
เอาออกบ้านนอกไป
นะ
ออกนอกเมืองไหม
ก็ออกครับ จากนี้ก็ไปทางเขาสวายอะไรก็ไปครับไปครับ
ไปไหม เอ้าบอก
นาบัวอะไรก็ไป
ไปหมดแต่ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่ปราสาท
ครับคือที่รับไอติมอะไรอยู่ปราสาทเพราะว่าผมได้เส้นทางนี้ไง
อืม
อีกเจ้าอื่นเขาก็แบบเขาแบ่งเป็นเส้นๆเนาะ
อืมห้ามยุ่ง
เขาไม่ให้ข้ามเส้นกัน
อ๋อนี่เพิ่งรู้ครับ
แล้วแต่โซนเป็นโซน
โซนใครโซนมันพี่อยู่โซนฝั่งสวาย
ครับ
เราเลยไปขายเขาสวายกัน
ครับไปขึ้นเขาสวายเขาอะไรแต่ก็มีอย่างไอติมยี่ห้ออื่นเขาก็ขายเหมือนกันเขาก็แบ่งโซนเหมือนกัน
อืม ของพี่เนสเล่
<laughs> ของผมเนสเล่ครับตอนนั้นมาขายเนสเล่
ธรรมดาที่ไหนนี่ เคยขายไอติมมาด้วยเนาะ เป็นผู้ชายที่ยิ่งพูดยิ่งมีความลับเยอะครับ <laughs> ยิ่งถามยิ่งรู้เนาะ
<laughs> ครับ
บางทีเราอยู่ในอารมณ์ที่คุยไม่ได้มันเหนื่อยเนาะ
ครับ
ผมเข้าใจพี่บางทีพี่ไปอยู่ตรงนั้น ก็เหนื่อยซ่อมรถซ่อมรา ไม่จะคุยอะไรนะพี่เนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมามั่งครับเราจากรถที่รถ มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยดูแลซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วก็ ผ่อนคลายวันไหนว่างคือจริงๆแล้วเรามาคุยกันช่วงเย็นเฉยๆครับเนี่ย ไม่ได้ว่ากวนเขาทำมาหากินหรอกครับ ช่วงเขาทำมาหากินผมก็ทำมาหากินเหมือนกันครับผมก็ต้องไปทำงานเหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
ก็มาเจอกันช่วงเย็นก็ถ้าเจอก็เล่า ถ้าไม่เจอแล้วก็แล้วนะพี่เนาะ
ครับ
วันหลังอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเราไม่ได้ว่า ต้องมาตามติดชีวิตอะไรของพี่วงนะครับแกก็ทำงานของแกไป เราไม่ได้มากวนอะไรของแกหรอก แต่ก็มาเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปรู้จักกันแล้ว เคยได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแล้วพี่เนาะก็ดูกันไป FC ก็อยากติดตามชีวิตพี่วงมั่งอยู่ตรงไหนมั่งแล้วทำอะไรมั่งแล้วก็เราก็ มีโอกาสแล้วก็ มาทำให้เพื่อนได้ดูกันไปให้สนุกสนานนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก ชอบทำชอบพูดชอบ มาเรียนรู้
อืม
น่าจะเงียบดีนะ
แต่ก็เงียบดีแต่ก็มีคนมานอนอยู่
มีไหม
อืม
พวกแม่ค้าหรือเปล่า
ฮะ
พวกแม่ค้าหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเห็นนอนอยู่แต่ไปแล้วยังไม่รู้
อ๋อ
แต่มันก็เงียบอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้เขายังไม่ย้ายมาเนอะ
แล้วถ้าฝนตกนี่เปียกไหมนี่
ก็เปียกอยู่แต่มันก็ผมก็ไปหลบทางนู้นนะถ้าฝน
เออมันมีขึ้นได้ตัว
รถขึ้นไม่ได้หรอกขึ้นได้แต่คนนั่นแหละ
เออช่างมันขอแต่คนขึ้นไปได้เนาะ
เออมีที่หลบพอจะนั่งยืดเส้นยืดสายครับ
เออเนี่ย
พออยู่แต่ในรถก็ ขดอย่างเดียว
คนอย่างเดียวนี้ที่ตัวถ้าฝนตกมาเนี่ยจะได้เข้าไปหลบข้างในนี่แหละครับ ตรงนี้น่าจะได้อยู่นานแหละเพราะว่าน่าอยู่ตรงพี่มันยังสะอาดอยู่นะ
มันเข้าออกยาก
ใช่ไหม
ใช่เวลาเข้ามาทางมันไม่
เออทางลำบากเนาะ เออใช่โอ้โห แล้ว ถ้าหลังจากวันเนี้ยเราจะคิดจะไปอยู่ตรงไหน
ยังไม่รู้หรอกครับก็น่าจะอยู่ทางนู้น ถ้าไปทางนู้นก็อาจจะอยู่ทางนู้นแล้วแต่ทางที่ผมจะไปนะครับเพราะว่าต้องดูก่อนว่ามันจะไปทางไหนก่อนดี
ฟัง อืม
เพราะมันมีหลายทางเนาะบางทีก็ไปทางนู้นบางทีก็ ถ้าทางนู้นหามาแล้ว ก็เหลือแต่ทางนู้นก็
เส้น
ทาง
อ๋อไปออกถนนใหญ่อย่างงี้นะ
ครับก็ออกหาทางถนนใหญ่ครับเพราะว่าไม่ได้หาในตัวเมืองครับ
อ๋อคือพี่เนี่ยจะวิ่งเส้นอ่ะ
คล้ายๆรอบเมือง คล้ายๆเป็นนอกเมืองนะครับ
เอาเมื่อกี้มาจากบางโคชัยได้หาแล้ว
หามาแล้วเส้นนี้
อ๋อพรุ่งนี้อาจจะเป็นเส้นไปช่องจอม
ครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นเส้นช่องจอม
แล้วมารือก็ไป
ก็ไปทางนี้
ทางสุรินทร์
หรือไม่ก็ไปทางนี้
อ๋อก็4 วันพอดี
ครับสี่ก็ประมาณ4 วัน
อ๋อวันนี้ได้แล้วหนึ่ง
ครับวันนี้ได้หนึ่งเส้น
เส้นสองเส้นสามเส้นสี่เส้น
ครับสี่เส้น
อาจจะสี่เส้นสุดท้ายนี้ออกไปนู่นเลย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เส้นสุดท้ายน่าจะเป็นเส้นทางที่ไปเมืองสุรินทร์ ก็เอาของขึ้นแล้วก็ไปเลยเนาะ
ครับ
หาไปเรื่อยๆใช่ไหมไปขาย
ครับหาไป
ไปขายที่
เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงก็ค่อยเข้า ที่เมือง ถ้าเข้าเมืองสุรินทร์ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า ไอ้นั้นเยอะที่ขายเยอะเนาะ
ครับ แต่ว่าก็ต้องวิ่งเข้าเมืองเหมือนกันครับเพราะว่าใช่
ข้างใน
เพราะว่าร้านประจำจะอยู่ในเมือง ก็หาจากข้างนอกแล้วก็เข้าไป
ประจำอะไร ไปขายในเมืองนะ
ครับแล้วก็หาออกกลับคืน มอจุดหลักก็จะอยู่ในเมืองนั่นแหละเพราะว่าเป็นร้านเยอะๆก็จะอยู่ในเมือง
อืม อ๋อ เออ
ไม่ได้ขายในนอกเมือง
ขายในเมืองกันเนาะ
ครับ
ก็ได้เจอกันทุกวันแหละถ้าอยู่ในเมือง ก็จะได้ช่วงเช้าถ้าว่างก็จะไปทำคลิปก่อน ติดตามพี่วงก็อยู่ตรงไหนตรงไหน
ยังไม่ได้เอาน้ำให้ตัวเล็ก
เออให้มันกินนี่
เดี๋ยวเอาแก้วให้ก่อน
เออ
ก็มาหาน้ำกิน
โน่นี่หมารู้เหมือนกันมาหาน้ำกิน อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ให้น้ำหมาเขา
ลืม ให้แต่ข้าว
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่าเพื่อนมาหมา
<laughs>
เนาะพี่วงเนาะ
ฮะ
โอ้โหนี่ฮะรู้ไกลรู้ใจกันดีครับ
ลืมเอาน้ำให้กินให้กินแต่ข้าว
ก็มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่าเป็นเพื่อนมาหมา
เดินไปเดินมาอยู่
มันรู้พี่เนาะมันหิวเนาะ
<laughs> ครับ ทีเขาก็มาเล่นขันให้เห็น
ให้เรารู้
ครับ
ว่าเขาหิวแล้วเนาะ
ครับถ้าวางขันก็บางทีเขาก็มา เล่นขัน
ฉันหิวแล้วนะ ฉันกินน้ำติดคอพี่วงคิดบาปเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เที่ยงตั้งแต่เช้ามาแล้ว ลืม <laughs> เออกินน้ำเยอะเลย
ลืมหมา ดูว่ากินแบบเป็นขันเลยครับ
ไม่ได้กินแต่เช้า
หมาก็หิวเหมือนกันว่าคืนเนาะ แกก็อยู่เป็นเพื่อนพี่วงทุกตลอดเวลาเลยไม่ได้ไปไหนหรอก กลางคืนได้มัดเลยหรือว่าปล่อยเลย
ก็ถ้าที่อย่างนี้ก็ปล่อยครับ
ปล่อยเลยเนาะ
เพราะว่ามันไม่ใกล้ถนนถ้าใกล้ถนนก็ส่วนมากจะมัดไว้ครับ
มัดไว้เนาะ
กลัวเวลาเราหลับ ถ้าอะไรนอน หลบหลบหน่อยก็ปล่อยได้
นี่ยังอยู่อย่างนี้เราจะนอนเร็วไหมเพราะว่าเราไม่มีต้องคุยกับใครอะไรใคร
ก็ปกติก็6 โมงหรือมืดๆก็ขึ้นนอนครับเพราะว่าพักเพราะว่ามันมาก็เหนื่อยครับขับรถมาก็เหนื่อย
ไม่บอก รถพี่มันพอเหนื่อยเหนื่อยขับ10 ล้อใช่ไหม
<laughs> มันเหนื่อยครับเพราะว่ามันวิ่งเร็วไม่ได้เนาะมันก็ค่อยมาเรื่อยๆแล้วก็เกรงว่ามันหนักด้วย มันก็เหนื่อยอยู่เนาะ
เรารีบพักผ่อนเพราะเราไม่ได้ไปคุยกับใครแล้วเนาะ
ครับไม่
เอาพี่ผมถามจริงพี่ได้มีเพื่อนมีอะไรโทรหาไหม
ครับผมพอค่ำก็จะพักผ่อนเลยครับ
กลางวันนี้มีเพื่อนโทรหาไหม
ไม่ครับผมไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรส่วนมากก็ ถ้ามีธุระอะไรก็อาจจะติดต่ออยู่ แต่ถ้าไม่มี
ติดต่อที่บ้าน
ฮะ
ติดต่อที่บ้านนี่นะ
ที่บ้านไม่ได้ต่อก็ต่ออย่างว่าที่มันจำเป็นนะครับเพราะที่บ้านผมไม่ได้ให้เบอร์โทรไว้ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อหาพี่ไม่เจอเนาะ
เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้กลับง่ายๆ
อ๋อ
นอกจากจะมีธุระอะไรจำเป็น
จำเป็นที่เราจะไปเนาะ
ครับ ครับเพราะว่ากลับไปก็ค่าใช้จ่ายมันจะเยอะครับอย่างค่าน้ำมันไปกลับนี่ก็หลายบาทครับ 50 โล
เออเออ
50 โลนี่ก็อย่างไม่เสียก็500
เพราะว่ามันวิ่งมันเปลืองเนาะ
ครับไปกลับก็1,000
จริงๆมันไม่หมดเยอะแต่พี่รถพี่มันหนักเนาะ
เพราะว่ามันหนักครับ
มันกินเชื้อเพลิงเยอะ
ผมถึงไม่อยากค่อยจะกลับเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันถ้าเรากลับทีนึงก็ไม่ใช่
อืม น้อยๆเนาะ
น้อย
เออเนาะพี่ก็ทำไงได้เอา
ๆแต่ก็สู้อย่างนี้มันก็จะดีกว่าเนาะเราอย่างน้อยถ้าเราวิ่งอย่างนี้มันก็ยังได้อยู่บ้าง
ครับผมสู้ไป ได้อยู่ได้บ้างได้บ้าง
100 200เออ
ได้บ้างดีกว่าไม่ได้อะไรนะ
ถ้าจะกลับไปบ้านแล้ววิ่งมาก็ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวไม่ไหวใช่ใช่เลยใช้ชีวิตพเนจรแบบนี้ครับ
ไม่ไหว ครับ
สามล้อพเนจรสู้ชีวิตครับแต่ก่อนเคยขายไอติมเขาก็เลยคุยกันยาว คุยกันเล่นสนุกสนุกกันไปพี่เนาะ
ครับผม
พี่ผมรู้ว่าพี่ไม่เบื่อหรอกพี่มีเพื่อนคุย นะพี่เนาะ มีเพื่อนดีกว่าไม่มีนะพี่เนาะ
ครับ
มีเพื่อนคุยแกคุยกับแกแกตอบทุกอย่าง
ก็ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้คุยหรอกครับส่วนมากก็อยู่คนเดียว
<laughs> เดี๋ยวอยู่กับหมา
เออ อยู่กับไอ้ตัวเล็ก
นี่ตอนนี้แกคุยแก
มีตัวเล็กหยอก <laughs> ไม่ได้นอนแล้วเมื่อคืนดูตาเฉะสงสัยจะอยู่ทั้งคืนนะผมก็ไม่ได้ลุกดู
มีคนคุยด้วยมาแล้วแวกผมแล้วก็
ปล่อยที่ปั๊ม
วิ่งไปวิ่งมาไม่อยากมายุ่งได้ตีด้วยนี่
<laughs> ตาแฉะเลย
ตาแฉะเลยเจ้าของก็บอกว่าตาแฉะเลยเนาะ
<laughs> ครับ
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับใจพี่วงครับสวัสดีครับ